Whey soy แล้วก็ plant protein แบบไหนดีกว่ากัน เราจะมาดูในเรื่องของปริมาณของกรดอะมิโนที่ชื่อว่า Leucine ครับ Leucine สำคัญยังไงนะครับทำไมถึงได้เอามาเป็นตัวตัดนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า Leucine นะครับมีบทบาทในเรื่องของการจุดชนวนการสร้างกล้ามเนื้อผ่าน pathway ที่ชื่อว่า mTOR นะครับผม โปรตีนจากเวย์100 กรัม โปรตีนจาก soy 100 กรัม แล้วก็โปรตีนจาก plant 100 กรัมนั้น เมื่อนำมาเทียบกันครับ จากเวย์เนี่ยจะมี Leucine อยู่ประมาณสัก 10%แล้วก็จาก soy กับจาก pea เนี่ยนะครับ ก็จะมี Leucine อยู่ที่ประมาณสัก 6.5% นะครับ ดังนั้นเมื่อเทียบเป็นอัตราส่วนนะครับ ก็จะมากกว่ากันคร่าวๆนะครับ โดยประมาณเกือบ 50%ได้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่มีนัยสำคัญนะครับ ดังนั้นในมิตินี้นะครับ เลยต้องยกให้เวย์นะครับเป็นผู้ชนะ นอกเหนือจากนั้นนะครับในเวย์นะครับยังเป็นแหล่งโปรตีนนะครับที่มี EAA สูงนะครับ EAA ก็คือกรดอะมิโนจำเป็น Leucine ที่ผมกล่าวไปถึงเมื่อครู่นี้นะครับเป็นหนึ่งในกรดอะมิโนจำเป็น แต่กรดอะมิโนจำเป็นในร่างกายยังมีอีก 8 ตัวนะครับ ในเวย์เนี่ยนะครับจะมีกรดอะมิโนจำเป็นอยู่ที่ประมาณ 50% ของโปรตีนทั้งหมดนะครับ ส่วนใน soy กับใน plant protein เนี่ยก็มีในปริมาณที่น้อยกว่านั้นครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะมองจากมุมไหนเวย์โปรตีนก็ยังคงเป็น king นะครับในข้อนี้ครับ